ความสัมพันธ์แบบพึ่งพา สวัสดีครับน้องๆ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ยังจำกันได้ไหมเอ่ยว่าครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิตแบบได้ประโยชน์ร่วมกันไปแล้วนะครับ ว่าเป็นความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตสองชนิดที่อาศัยอยู่ร่วมกันที่ต่างฝ่ายต่างได้ประโยชน์กันทั้งคู่ แต่เมื่อสิ่งมีชีวิตสองชนิดแยกจากกัน ก็ยังสามารถดำรงชีวิตได้ตามปกติ เช่น ผีเสื้อกับดอกไม้ มดดำกับเพลี้ย นกเอี้ยงกับควาย และดอกไม้ทะเลกับปูเสฉวนเป็นต้นครับ
คุณพ่อคะ หนูช่วยรดน้ำต้นไม้ค่ะ
ได้เลยลูก งั้นลูกไปรดทางโน้นนะ
ค่ะ คุณพ่อคะ มาตรงนี้หน่อยได้ไหมคะ หนูเห็นต้นไม้เป็นโรค มีสีขาวๆเกาะอยู่ที่ลำต้นของต้นไม้ด้วยค่ะ
ไหนไหนมาให้พ่อดูสิ
ร่วมด้วยช่วยคิด
เพื่อนๆคิดว่าต้นไม้เป็นโรคตามที่น้องพลอยบอกหรือไม่ เป็น ไม่เป็น ต้นไม้ไม่ได้เป็นโรคลูก
อ้าว แล้วเป็นอะไรล่ะคะ ดูน่ากลัวจัง
เขาเรียกว่าไลเคนจ้า ลูกไม่ต้องทำหน้าสงสัยเลยว่าไลเคนคืออะไร พ่อกำลังจะอธิบายให้ฟังจ้า ไลเคนเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งที่เกิดจากการอยู่ร่วมกันของสิ่งมีชีวิตสองชนิดนั่นก็คือรากับสาหร่าย
ช่วงนี้ชี้แนะ
น้องๆรู้หรือไม่ว่าสาหร่ายที่อยู่ในไลเคนนั้นมีอยู่2ชนิดคือสาหร่ายสีเขียวและสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินครับ
มันอยู่ร่วมกันอย่างนี้ ไม่แย่งอาหารกันหรอคะ
ไม่จ้าทั้งสองอย่างนี้จะช่วยเหลือกัน ส่วนราช่วยดูดความชื้นจากอากาศให้สาหร่ายใช้ในการสร้างอาหาร และราก็ได้อาหารจากสาหร่าย
แสดงว่าทั้งสองอย่างนี้ต่างก็มีประโยชน์ร่วมกันใช่ไหมคะ
ใช่จ้าสิ่งมีชีวิตสองสิ่งนี้ไม่สามารถแยกจากกันได้ เพราะจะทำให้มันตายไม่เจริญเติบโต
ช่วงนี้ชี้แนะ
น้องๆรู้หรือไม่ว่าไลเคนจะเป็นตัวบอกสภาพความบริสุทธิ์ของอากาศบริเวณนั้น เราจึงพบไลเคนในที่ที่มีอากาศบริสุทธิ์ เพราะไลเคนทนต่อมลพิษไม่ได้ครับ
นักวิทยาศาสตร์รุ่นจิ๋ว
เรามาทำกิจกรรมสนุกๆกันดีกว่านะครับกิจกรรมนี้มีชื่อว่านักสำรวจไลเคน ซึ่งพี่จะให้น้องๆช่วยกันสำรวจไลเคนจากป่าต่อไปนี้ จากนั้นให้น้องๆคลิกบริเวณที่มีไลเคนให้ถูกต้องครับ จากตัวอย่างของไลเคนเราจะสรุปได้ว่าการอยู่ร่วมกันของสิ่งมีชีวิตสองชนิดที่ได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่าย ซึ่งเมื่อแยกออกจากกันจะไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้นั้น เราจะเรียกว่าความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตแบบพึ่งพาอาศัยกันครับเด็กๆ นอกจากไลเคนซึ่งเกิดจากรากับสาหร่ายแล้ว ยังมีสิ่งมีชีวิตอีกหลายชนิดที่มีความสัมพันธ์แบบพึ่งพาอาศัยกัน เช่น โปรโตซัวในลำไส้ปลวกกับปลวก ซึ่งโดยธรรมชาติของปลวกจะกินไม้เป็นอาหาร แต่ปลวกจะไม่มีน้ำย่อยสำหรับย่อยเนื้อไม้ แต่ในลำไส้ปลวกจะมีโปรโตซัวชนิดหนึ่งที่สามารถย่อยเนื้อไม้ได้ ทำให้ปลวกสามารถกินเนื้อไม้เป็นอาหารได้ตามปกติ เพราะมีโปรโตซัวช่วยย่อย และในขณะเดียวกันโปรโตซัวก็ได้อาหารจากการย่อยนี้ด้วยครับ ตัวอย่างต่อมาก็คือแบคทีเรียไรโซเบียมในปมรากพืชตระกูลถั่วกับถั่ว แบคทีเรียไรโซเบียมในปมรากพืชตระกูลถั่วทำหน้าที่ตรึงไนโตรเจนจากอากาศให้กับรากถั่ว ในขณะเดียวกันไรโซเบียมจะเปลี่ยนไนโตรเจนในอากาศให้เป็นเกลือไนเตรตซึ่งเป็นปุ๋ยของต้นถั่ว และถั่วก็จะให้ที่อาศัยแก่ไรโซเบียม ตัวอย่างต่อไปก็คือแบคทีเรียที่อาศัยอยู่ในลำไส้ของคน แบคทีเรียจะได้อาหารและใช้ลำไส้ใหญ่ของคนเป็นที่อยู่อาศัย ส่วนคนจะได้วิตามิน B12 ที่แบคทีเรียชนิดนี้สร้างขึ้นครับ สำหรับตัวอย่างสุดท้ายก็คือ ราไมคอไรซากับรากสน
ราไมคอไรซาจะช่วยเปลี่ยนฟอสฟอรัสในดินให้อยู่ในรูปที่ทำให้ต้นสนนำไปใช้ได้ จึงทำให้ต้นสนเจริญเติบโตเร็ว ส่วนราไมคอไรซาจะได้ที่อยู่และอาหารจากต้นสน
จากความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิตทั้งหมดทำให้เราสามารถสรุปได้ว่าเป็นความสัมพันธ์แบบพึ่งพากันซึ่งเป็นการอยู่ร่วมกันของสิ่งมีชีวิตสองชนิดที่ทั้งสองฝ่ายจะได้ประโยชน์ซึ่งกันและกันและจำเป็นต้องอยู่ด้วยกันตลอดไปถ้าแยกจากกันจะไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ครับ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนข้อไหนกันแน่
ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะมาทดสอบความรู้ในเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิตแบบพึ่งพากันแล้วนะครับ โดยพี่จะให้น้องๆเลือกคำตอบที่ถูกต้องครับ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ
ข้อใดเป็นความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตในไลเคน แบคทีเรียในลำไส้ใหญ่ของคนช่วยให้คนได้รับประโยชน์ในข้อใด
แบคทีเรียไรโซเบียมในปมรากถั่วทำหน้าที่อะไร สิ่งมีชีวิตชนิดใดช่วยย่อยเนื้อไม้ในลำไส้ปลวก ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตแบบพึ่งพากัน
แยกจากกันก็สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้
ไลเคนเป็นความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตสองชนิดคือสาหร่ายกับราที่อาศัยอยู่ร่วมกันโดยสาหร่ายจะสร้างอาหารให้กับราและราก็จะให้ความชื้นแก่สาหร่ายครับ
แบคทีเรียจะได้อาหารและใช้ลำไส้ใหญ่ของคนเป็นที่อยู่อาศัย ส่วนคนจะได้วิตามิน B12 ที่แบคทีเรียชนิดนี้สร้างขึ้นครับ แบคทีเรียไรโซเบียมในปมรากถั่วทำหน้าที่ตรึงไนโตรเจนจากอากาศให้รากถั่ว และในขณะเดียวกันมันก็ได้อาหารและที่อยู่อาศัยในปมรากถั่ว
โปรโตซัวเป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในลำไส้ของปลวกมีหน้าที่ช่วยย่อยเนื้อไม้ที่ปลวกกินเป็นอาหารและในขณะเดียวกันโปรโตซัวก็ได้อาหารจากการย่อยด้วยครับ ความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิตแบบพึ่งพากันเป็นการอยู่ร่วมกันของสิ่งมีชีวิตสองชนิดซึ่งทั้งสองฝ่ายต่างก็ได้ประโยชน์แต่จำเป็นต้องอยู่ด้วยกันตลอดไปถ้าแยกจากกันก็จะไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ครับ วันนี้เวลาก็หมดลงไปอีกแล้วแต่ไม่เป็นไรครับเอาไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ